ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
ขนลุก น้องออก้า ตกเจ็ตสกี เปิ้ลมูเตลูขั้นสุด ยกมือไหว้จนชนะที่หนึ่ง เป็นลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นเลยค่ะสำหรับน้องออก้า นครา ลูกชายเปิ้ลนาคอนที่ตอนนี้หันมาเล่นและแข่งเจ็ตสกี รุ่นจูเนียร์อายุ แปดถึงสิบสาม ปี โมโตหนึ่ง โมโตสอง ตามรอยคุณพ่อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แถมน้องออก้ายังมีความมุ่งมั่นตั้งใจเป็นอย่างมากอีกด้วย โดยในช่อง ยูทูป เปิ้ลนาคอนชาแนลได้โพสต์คลิปที่ลูกชายลงแข่งเจ็ตสกีแต่เกิดพลาดท่าตกน้ำ โดยพ่อเปิ้ลถึงกับบอกว่าผิดเป็นครู มูเตลูสำคัญยิ่ง พร้อมยกมือไหว้เลย โดยมีกำลังใจอย่างน้องสาวสุดเลิฟน้องออเกส มาให้กำลังใจพี่ชาย จนไล่ตามคู่แข่งและรอบสุดท้ายเกมพลิก น้องออก้าเข้าที่หนึ่งสำเร็จจนได้